สวัสดีครับ ผม chubbyONG ป้ายยานะครับ วันนี้กลับมาเจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้กับบรรยากาศฝนตกครับ ก่อนหน้านี้ฝนตกค่อนข้างหนักนะครับ ตอนนี้เริ่มซาลงแล้วนิดนึงนะครับ ก็เลยถือโอกาส เอามีดที่วันนี้ผมเอามาถ่ายรูป daily นะครับ ก็ วันนี้วันอังคารครับ เพลินนี่เล่มนี้มันเป็นทรงทันโตะครับ ก็เลยเอามาถ่ายรูปไว้นะครับ แล้วก็ นึกขึ้นได้ว่าเออผมยังไม่เคยพูดถึงมีดเล่มนี้เลยเนาะ แล้วก็ผมว่ามันเป็นมีดที่มีความสวยงามนะครับ มากๆเล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะชอบนะครับ ก็เลยถือโอกาสเอามาป้ายยาเพื่อนๆเลยเลยกันนะครับไหนๆหยิบออกมาแล้วนะครับ ก็จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เอาออกมาสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะเก็บนอนกล่องซะส่วนใหญ่นะครับ มีดตัวนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นแล้วเนี่ยหลายๆท่านผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะที่ดูอยู่ เห็นเส้นสายการออกแบบแล้วเนี่ยน่าจะพอทราบแล้วแหละว่ามีดเล่มนี้ ของ ท่านไหนเป็นคนออกแบบนะครับ ดูกันอีกครั้งนะ ประมาณนี้นะครับ ดูกันอีกครั้งนะครับ เห็นคลิปเห็นอะไรแล้วนะครับ ครับสำหรับท่านที่พอเดาออกแล้วก็เฉลยเลยนะครับ แต่ท่านที่ยังไม่ไม่ทราบนะครับ มีดเล่มนี้ออกแบบโดยท่านนี้ครับ Laconico ครับ หรือชื่อเต็มก็คือ Ray Laconico นะครับ Ray Laconico เป็นนักออกแบบมีดชาวอเมริกันนะครับ ก็จะมีออกแบบมีดของตัวเองอยู่นะครับ หลายรุ่นนะครับ ดังๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีมีมีแฟนคลับนะครับ มีคนเก็บสะสมอยู่พอสมควรนะครับ และทุกครั้งก็เวลาออกมาปุ๊บเนี่ย ยังไม่ทันจะลงขายที่ไหนอ่ะ วางในเพจของตัวเองนะครับ ในในกลุ่มก็ถูกจองกันหมดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่จะได้เป็นเจ้าของถ้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะครับ หรือสนใจอ่ะ ก็จะต้องไปตามเก็บแบบประเภทที่ไม่ใช่งาน custom ประเภทงานที่งาน collab นะครับ ซึ่งเลเนี่ยตัวเลเองนะครับ เป็นช่างมีดที่ collab กับบริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทมากเลยนะครับ เพราะว่า ด้วยงานที่มีเอกลักษณ์ของเขานะครับ ความสวยงามความเนี๊ยบทุกอย่างของเขาเนี่ยทำให้มีบริษัทหลายบริษัทต้องการงานของเขามาอยู่ในสายการผลิตนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือที่อยู่ในมือผมนี้นะครับ เล่มนี้นะครับเล Laconico นะครับ collab กับบริษัท Alliance Design ครับ ก็จริงๆก็จะมีหลายรุ่นนะครับที่ที่ collab กับบริษัทนี้นะครับ กับค่ายนี้นะครับ Alliance Design น่าจะเป็นค่ายมีดจากประเทศจีนอีกค่ายหนึ่งนะครับที่ที่ผลิตงานมีคุณภาพนะครับ แล้วก็แล้วก็ร่วมร่วมกับนักออกแบบมีดชื่อดังระดับโลกหลายๆท่านนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเลลาโคนิโคนี่เองนะครับ เอ่อ Laconico ยังคงมีทำกับ เอ็ม บี เค นะครับ แล้วก็ แล้วก็มีของค่ายไหนอีกอ่ะ มีอีกหลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเพื่อนๆได้ตามๆอยู่นะครับ มีโอกาสได้เป็นเจ้าของงานของเล ก็เอามา เอามาคุยกันได้นะครับ ผมชอบงานของ Laconico Design พอสมควรครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้นะครับ นอกเหนือจากเล่มนี้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อน พูดถึง นิดนึงแล้วกัน ว่าสมัยก่อนอ่ะผมเก็บงานของของเลนะครับ ของ Laconico อยู่พอสมควรนะครับ ตั้งแต่ผมชอบ Laconico เพราะว่าผม เก็บ ซี อาร์ เค ครับ ผมเล่น Chris Reeve Knife นะครับ ก็ชอบในความที่ที่ชอบ Sebenza นะครับ ชอบที่มันมีความเรียบหรูดีนะครับ ดูเรียบๆ ดูง่ายๆนะครับ ส่วนงานของเลเองก็เป็นดีไซน์ในลักษณะนั้นเช่นเดียวกันนะครับ เน้นความเป็นมินิมอลนะครับ และรุ่นที่ผมชอบมากๆก็คือรุ่น อี แซด ซี นะครับ Easy เขาเรียกกันง่ายๆว่า Easy Laconico Easy ประมาณนี้ครับ ชื่อรุ่นคือรุ่น อี แซด ซี แล้วผมก็เก็บรุ่น อี แซด ซี ไว้ ช่วงหนึ่งนะครับ ก็จะเก็บไว้ เล่นไว้ สามสี่ เล่มนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ขายหมดแล้วนะครับ เพราะว่าต้องต้องอยากจะ move on นะครับ ก็อยากจะไปลองเล่นตัวอย่างอื่นบ้างอะไรบ้าง ก็จำเป็นจะต้อง ปล่อยออกไปนะครับ ก็ปล่อยให้กับเพื่อนๆกันนี่แหละครับ ก็สบายใจไปนะครับ ก็จะมีเก็บไว้อยู่เล่มหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเอารูปเก่ามาโชว์นะครับ อันนี้คือคอลเลกชันที่ผมเคยมีนะครับ อ่า สามเล่มนี้นะครับ ที่เห็นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ด้านล่างนะครับ ที่กลางใบอยู่นี่คือรุ่นที่ผมพูดถึงครับ คือ อี แซด ซี คือรุ่นที่ผมชอบมากๆของ Laconico นะครับ เป็นรุ่นที่ผมทำให้ผมรู้จักยี่ห้อนี้แล้วกันนะครับ ข้างบนตัวนี้รู้สึกจะเป็น Jasmine นะครับ เล่มนี้ รับมาจากเพื่อนในสมาชิกในกลุ่มนี้แหละนะครับ ตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วปล่อยไปแล้วนะครับ นี่คอลเลกชัน อี แซด ซี ของผมนะครับ ที่ผมภูมิใจมากๆ ก็มีเก็บชักภาพเก็บไว้ในความทรงจำนะครับ เล่มข้างล่างยังอยู่นะครับ ผมยังเก็บอยู่ เป็นทั้งหมดนี้เป็น custom หมดนะครับ เล่มกลาง เป็น Speed Hole นะครับ ด้าม Damascus นะครับ ส่วนเล่มซ้ายสุดอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ด้ามเป็น Timascus นะครับ full dress นะครับ เล่มพวกนี้หายากมากนะ ต้องประมาณวงในนะครับ ก็ขอซื้อจากวงในมานะครับ เล่มนี้น่าอยู่กับท่านสสนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ท่านสสน่าจะเป็น คนรับไปอยู่ในคอลเลกชันของของเขาแล้วนะครับ สวยงามครับ ตอนนี้ที่เหลืออยู่กับผมก็คือเล่มนี้ครับ อี แซด ซี นะครับ ก็คือตัวนี้เลย นะครับ เรียบง่าย Laconico นะครับ ใบหนาๆนะครับ เนี่ยครับ เป็น frame lock นะครับ Integral frame lock นะครับ flipper เรียบๆ อย่างนี้นะครับ flip นิ่มๆนะครับ ใบก็เป็นทรง drop point ธรรมดานะครับ เจีย hollow grind นะครับ สวยงามครับ เนี่ยความเรียบง่ายที่ที่ผมชอบในในในงานของของ Ray Laconico ก็คือแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะชอบเนี่ยครับมี ลายเซ็นของเขาก็จะอยู่ที่สันใบนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่งานของเลก็จะเป็นเน้นใบหนาๆอย่างนี้เลยครับ ใบหนานะครับ แข็งแรงถึกๆอย่างนี้เลย แต่เจียแบบเจีย hollow grind แบบหวานๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรื่องใช้งานทั่วไปนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เจียคมหวานเลยนะ แต่ใบก็มีความหนาแข็งแรงนะครับ แล้วก็ frame ทรงก็จะเป็นประมาณนี้ครับ บางอันก็จะเป็น fuller นะครับ เป็นร่องนะครับ หรือไม่ก็เป็นด้ามเรียบไปเลย ส่วนผมอันนี้เป็น speed เขาเรียกว่าเป็น speed hole นะครับ ก็ ทำให้มันมีอะไรนิดนึงนะครับ ส่วนตัว ตัวนี้ก็จะเป็น Timakus นะครับ อ่าเรากลับมาดูมีดที่ผมมาป้ายยาก่อน เดี๋ยวจะไปป้ายเล่มอื่นซะเปล่าๆนะครับ มีดที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะครับ เป็นทรง ทันโตะนะครับ เขาเรียกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะอันนี้ต้องเป็นเขามันเป็นเจีย compound grind นะ ก็คือมันจะมีหลายหลาย หลายคมนะครับ ข้างบนเป็น swedge นะครับ ทรงจริงๆ ถ้าเจ้าชื่อจริงๆ ผมว่าน่าจะเป็น harpoon harpoon ทันโตะนะครับ เพราะมันจะมี ความเป็น harpoon อยู่นะครับ แล้วก็เป็นทันโตะอยู่ช่วงปลาย แล้วก็เจียสองคมอย่างนี้นะครับ เป็น compound grind ตรงนี้เป็น เป็นเจียแบบ hollow นะครับ คม จะเห็นนะครับ มันจะไม่ได้เป็นคมเดียวเนาะ นี่จะมีความ curve แล้วก็มี belly ตรงช่วงนี้นะครับ ก็ใช้งานได้หลากหลายครับ การจับถือ การจับถือถนัดนะครับ ผม grab ได้ สี่ นิ้วนะ grab ได้ สี่ นิ้วเลย แต่ว่าจะมี cramp ช่วงช่วงช่วงตรงปลายนิ้วชี้นิดนึงนะครับ เพราะมัน เหมือนกับดันกับตัว ตัวจะงอยตรงนี้นะครับ ตัว flipper ตรงนี้นิดนึงนะครับ ส่วนนิ้วโป้งมีที่วางสบายๆครับ ตรงช่วง harpoon ตรงนี้ครับ มันเป็น มันเป็น thumb ramp ได้สบายๆนะครับ จับถือได้สบายนะครับ คนมือเล็กกว่าผมน่าจะจับ perfect กว่านี้ แต่ถ้าคนมือใหญ่กว่าผม อันนี้มีโอกาสคือ นิ้วหลุดนะครับ มาด้านหลังนะครับ เพราะเป็นมีดที่มีขนาดเล็กครับ อ่าเดี๋ยวผม ว่าแล้วก็ดูไซส์นิดนึงแล้วกันนะครับ มันเป็นจัดเป็นมีดที่มีขนาดเล็กครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้เนี่ยความยาวนะครับ overall เลยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ ส่วนตัวใบเนี่ยน้อยกว่า สาม นิ้วนะ จากโคนจนถึงปลายเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้า นิ้วนะครับ ที่อเมริกาก็ถ้าใบต่ำกว่า สาม นิ้วก็พกได้หลายที่ครับ บางบางรัฐบางอะไรเขาก็ห้ามพกเกิน สาม นิ้วนะครับ อันนี้เขาออกแบบมาให้อยู่ under สาม นิ้วนะครับ ก็พกพาได้ทุกที่นะครับ ตัวด้ามประกับเป็นไทเทเนียมนะครับ ทำผิวแบบ tumble นะครับ tumble ผิวแบบประมาณ อ่ะ ประมาณเนี้ย ผิวแบบเนี้ย ผมชอบมากเลย ผมชอบงานที่คนทำผิวแบบประมาณนี้นะครับ ไทเทเนียมแบบเป็นกึ่งแบบลายๆนิดนึงนะครับ อันเนี้ยทำผิวแบบเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่ามัน อ่า คลิปตัวนี้ก็เป็น ทรี ดี นะครับ มีความสปริงอยู่นะครับ ใช้งานเหน็บเหน็บไม่มีปัญหานะครับ เนื่องว่ามันมีเนื้อที่ เนื้อที่ให้ดูผิวไทเทเนียมน้อยก็เลยต้องเอาตัวอย่างอันนั้นมาแทนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น inlay นะครับ carbon fiber inlay นะครับ สวยงามครับ เป็น contour นะครับ มีความโค้ง โค้งมน จับเข้ามือนะครับ ไม่มี hot spot นะครับ งานทำออกมาได้เรียบและ perfect มากครับ ผิวคาร์บอนไฟเบอร์ก็สวยงามนะครับ ขัดขึ้นโค้งเงาอย่างสวยนะครับ back อ่า spacer ตัวนี้นะครับ back spacer ตัวนี้ก็เป็นวัสดุคือคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ มาทำเป็น back spacer นะครับ สวยงามมากๆนะครับ คลิปตัวนี้อ่าตัว bead bead ตัวนี้เป็นของ Rev Hard นะครับแต่ถ้าใครสงสัยนะครับ ตัวนี้เป็น Rev Hard ยี่ห้อ Rev Hard ของพี่โจ เอ็ม เจ นะครับ มีดเล่มนี้ราคาหน้าเว็บอยู่ที่ สี่ร้อย เหรียญนะครับ ก็ไม่ถูกนะ แต่เล่มนี้เนี่ยผมรับมาจากพี่ในนี้ พี่ในกลุ่ม อี ดี ซี Thailand นะครับ จำไม่ได้เล่มนี้ผมรับมาจากพี่โจหรือเปล่า พี่โจ เอ็ม เจ ป่ะผมไม่มั่นใจนะ ต้องขอโทษด้วยผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ แต่รับมาไม่แพงครับ ไม่ใช่ราคาหน้าเว็บแน่นอนนะครับ ก็ก็โชคดีไปนะครับ ได้มีดดีๆมาในราคามิตรภาพครับ ราคา friendly นะครับ ในกลุ่มเรานะครับ ก็สวยงามครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปตามกันได้นะครับ Alliance Design นะครับ Stubby Baby Bear นะครับ Angry Baby Bear นะครับ ชื่อถ้าจำไม่ผิดนะครับไอ้รุ่นนี้นะครับอ่าเขาจะใช้คำว่า Bear นะครับ Bear ตัวนี้เป็นชื่อของสุนัขของของเรนะครับ ที่น่าจะ เสียไปแล้วเนาะน่าจะตายไปแล้วนะครับ เขาก็เอาชื่อ bear นี้มาใช้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ตัวเล็กลงนะครับ ชื่อก็เลยตั้งเป็น Baby นะครับ แต่ที่ใช้คำว่า angry ก็เพราะว่ามันมีทรงใบที่มีความดุดันนะครับ ก็เลยเป็น Baby Angry Bear ไปนะครับ สวยงามไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตเทียบไซส์ให้ดูนะครับ อ่า ไซส์ตัวนี้อย่างที่บอกครับ ความยาว overall อยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะครับ ก็มีขนาดพอๆกับตัว อี แซด ซี นะครับ มีขนาดเล็กนะครับ พกพาเทียบกับอ่าอันนี้เป็น small Sebenza นะครับ นี่ครับ มีขนาดเท่าๆกันนะครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นชัดไหมนะครับ ขออนุญาตแล้วกันนะครับ ขออนุญาตยกกล้องขึ้นนิดนึง อ่า นี่นะครับ ก็จะมีขนาดประมาณนี้นะครับ เทียบกับ small Sebenza นะครับ อี แซด ซี นะครับ เล่มกลางนะครับ เดี๋ยวลองดู มีรุ่นไหนที่ใกล้เคียงใกล้เคียง อ่า เทียบกับ Nimble นะครับ เทียบกับ Nimble ก็มีขนาดใกล้เคียงเช่นกันนะครับ ประมาณนี้โฟกัสไม่เอ่ยอ่าเทียบกับ Nimble ก็มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ หรือแต่ถ้าไปเทียบกับพวกพวกพารานะครับพาราสองสามพาราสามครับ เทียบกับพาราสามนี่เล็กกว่านะครับ มีขนาดสั้นกว่าพาราสามพอสมควรนะครับ อย่างนี้นี่เห็นชัดเทียบกับพาราสองนะครับ เล็กกว่ากันชัดเจนนะครับ เล็กกว่ากันชัดเจนครับ ขออนุญาตเลยนี่อย่างนี้เนาะนี่นะครับ ไซส์ก็จะต่างกันประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตัวตัว Stubby Angry Bear เนี่ยนะครับ มันเป็นไซส์เล็กนะครับ มีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ เป็นขนาด อี ดี ซี ไซส์นั่นเองนะครับ แต่ก็เรียกว่า grab สี่มือได้สบายๆนะครับ สามารถจับสี่มือได้ถนัดนะครับนะครับ เป็นตัวนี้นะครับเป็น tip up carry นะครับ และ right handed only นะครับ ถ้าสำหรับคนมือซ้ายก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เป็น right hand tip up carry only นะครับ ตัว ตัวนี้นี่ยังพอผมว่ายังมีหายังหาได้อยู่นะครับ Alliance Design ทำออกมาสอง สองเวอร์ชันนะครับ ก็คือเวอร์ชันที่เป็นตัว ไทเทเนียมแล้วก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ inlay แบบนี้นะครับ ส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งก็จะเป็นไทเทเนียมล้วนๆนะครับ และเป็น speed hole แบบนี้นะครับ แต่ด้ามทรงด้ามเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวด้ามจะเป็นไทเทเนียมล้วนแล้วก็เจาะรู speed hole แบบนี้นะครับ เพื่อนๆชอบแนวไหนก็ลองไปจัดกันดูได้ครับ หน้าเว็บอยู่ที่ สี่ร้อย แต่ว่าผมว่าหลายๆคนก็ซื้อมาในราคาประมาณ สามร้อย กลางๆเนาะ สามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าถ้าถ้าถามผมนะ เทียบกับ คุณภาพงานนะครับ ตัวนี้ใช้เหล็ก อาร์ ดับเบิลยู แอล สามสิบสี่ นะครับ ตัวนี้ถ้าเทียบกับงานแล้วผมผมถือว่าคุ้มค่า กับราคา มากๆนะครับ งานสวยงานเนี๊ยบนะครับ เป็นมีด ที่ที่จัดว่าสวยงามมากๆเล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย run on ceramic ball bearing นะครับ เนี่ยครับ action เนี่ยอ่า action อย่างนี้ นี่ นะครับ flip ลื่นนะครับ drop นะครับ shake ลงนะครับ แล้วก็ งานแบบงานแบบสวยๆเลยอะนะครับ งานสวยๆมากๆเลยนะครับ ก็ใครชอบยังไงก็ลองไปตามหากันดูได้นะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตเอาเอามาป้ายยากันพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับ กับ ตัวนี้นะครับ Angry Stubby Baby Bear นะครับ นะครับ ของ Laconico นะครับ ที่ผลิตโดย Alliance Design ครับ เพื่อนๆคนไหนชอบสนใจก็ นะครับ ไปตามหากันดูแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ ผม chubbyONG ป้ายยา ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ